สวัสดีครับทุกคนคิดไซโค้ง Vlog นะครับมีหลายคนอยากดูว่าผมพากย์บอลเนี่ยต้องทำยังไงบ้างวันนี้ก็เลยมีโอกาสพาพวกเราไปดูกันนะครับเพราะว่าจะได้พากย์กับน้องก้องกีรติที่เป็นแชมป์โครงการ Voice of ThaiLeague วันนี้ก้องก็พากย์เป็นแมตช์แรกเลยในชีวิตนะครับกับความฝันในการผู้บรรยายบังเอิญมาประกบคู่กับผมด้วยก็เลยถือโอกาสที่จะ คุยกับน้องด้วยนะครับแล้วก็ได้ทำคลิปนี้ให้พวกเราได้ดูกันผมก็จะมากับเวเดอร์เป็นส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้ดึกจนเกินไปนะครับอย่างถ้าเกิดว่าคู่สักประมาณห้าโมงเลิกทุ่มหนึ่งเนี่ยผมอาจจะมาพากย์คนเดียวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคู่สักประมาณทุ่มหนึ่งสามทุ่มเนี่ยบางทีก็อาจจะพาเวเดอร์ออกมาด้วยนะครับเวเดอร์ทักทายแฟนๆคิดไซโค้งลูก เป็นไง นี่ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวโทรหา กีรติหน่อยจอดรถด้วย
ครับพี่
กล้องอยู่ไหนครับ
อยู่ในห้องพากย์ครับ
อ๋ออยู่ห้องพากย์แล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยจะชวนไป กินอะไรอร่อยๆหน่อย ก่อนพากย์
ได้พี่
ไปปะล่ะ
ไปไปพี่ที่ไหนครับ
เฮ้ยชัวร์เปล่าเดี๋ยวรบกวนรบกวนเวลาทำการบ้านปะเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่มีมีมีอยู่แล้วครับ
ไอ้มีของที่เด็ดอยู่ใช่ป่ะสบายเดี๋ยวตัดแค่ลดความตื่นเต้นก็อยู่แล้วนี่พี่ใจจอดรถอยู่ตรงข้างหน้าแล้วเนี่ย
ครับพี่
ได้เดี๋ยวลงมาเจอเดี๋ยวลงมาเจอกันเลย ลงมาเลยครับลงมาเลยครับลงมาเลย
โอเคครับพี่เจ
โอเคครับได้ครับได้ครับครับ สมัยก่อนเนี่ยผมมาฝึกงานที่นี่นะ แล้วมีเรื่องบังเอิญมากก็คือ ชั้นเจ็ด ที่บรรยายฟุตบอลไทยลีกทุกวันนี้คือชั้นที่ผมฝึกงานครับโอ้สุดยอดมากเลย story ดีมากถ้าเกิดไอ้กล้องไม่มาเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้กินละนะครับคือผมเนี่ยจะเป็นคนที่ต้องกินเพราะถ้าผมไม่กินก่อนเนี่ยแล้วท้องว่างมันจะสมองเบลอ นะครับ ส่วนใหญ่ต้องมีขนมหรือว่าอะไรเงี้ยกินตลอดก่อนเข้าห้องพากย์เอ้ยมาแล้ววะ นี่ไงมาแล้วมาแล้วนี่ไงมาแล้ว เอ้ยใส่เสื้อฟุตบอลวินเทจด้วยไม่ธรรมดาว่ะตัวนี้ โอเคสวัสดีก้อง สวัสดีครับไป นี่ครับ แมตช์แรกในชีวิตนะเฮ้ยแมตช์แรกใช่ป่ะอ๋อแมตช์แรกเหรอเดี๋ยวนี้หาอะไรกินหน่อย
ได้ครับ
สบาย อันนี้ก็น่าจะได้เห็นกันไปแล้วนะครับ เป็นนักฟุตซอลแต่ว่าดันมาประกวดพากย์บอล ได้ที่หนึ่งนะครับก็ต้องมาทำงาน อ่าก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆชีวิตนะ
ครับพี่
เดี๋ยวลองเตรียมการบ้านดูแล้วค่อยคุยกัน ของกินก็จะอยู่ซอยลือชานะครับที่
อ๋อ
ทุกคนก็จะต้องเดินไปกินกันเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายครับ
ครับผม
กูจะพากีรติมากิน นายเซงราดหน้ากับทายโสธร
ปิดทั้งคู่
ไอ้เหี้ยปิดทั้งคู่เลยแม้แต่เส้น แม้แต่เส้นก็ไม่ได้กินเอาละคราวนี้เราต้องไปหาอะไรกินกันก่อนละเซ็งเลยกูกำลังจะแสดงความเป็นเจ้าถิ่นนั่นแหละ พามาร้านปิด เวน นะครับก็ตอนนี้ก็เลยข้ามมากินก๋วยเตี๋ยวฝั่งตรงข้ามต้องลองท้องเพราะว่าไม่รู้ว่าเกมมันจะเอื่อยหรือเปล่าพูดตรงๆนะครับบางทีถ้าเรายิ่งหิวเนี่ยก็ไปกันใหญ่เลยแต่บางทีกินเยอะมากก็ไม่ดีเหมือนกันเกมอืดก็ง่วงอีกนะครับจะหลับอีกนะครับบอลไทยก็ทีมชาติดูก็เร็วเลยนะพอมาดูลีกก็เออธรรมดาก็เล่นกันช้าแล้วยังมีกล้อง super slow อีกคราวนี้คงไปกันใหญ่เลยง่วงมากแล้วตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราก็ไปคุยกันในห้องพากย์อีกทีนะครับก่อนเกมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราในห้องพากย์ครับ ข้างนอกก็จะเป็นพี่ๆที่เขาทำทำ sound ทำเสียงนะครับแต่ละคู่ ก็ประกบเลยแปดห้องนะครับแปดเครื่องสมัยก่อนมันพากย์เยอะเพราะว่ามันมีไทยลีกสองด้วยแต่ว่าปีนี้ไม่มี อ่ะเราก็เข้าห้องพากย์กัน ทำไม
ห้องไหนน่าจะห้องนี้พี่
ใครโทรมา call center ป่ะ อ๋อใช่เหรอ ไปเดี๋ยวห้อง
ห้องไหนห้องนี้ป่ะพี่ห้องห้องนี้ครับ
เราห้องนี้
ห้องนี้ครับ
ห้องนี้ครับมา เราห้องนี้ป่ะใช่ไหม
ใช่พี่ใช่ครับ
ห้องเราห้องหนึ่งโอเค
ห้องหนึ่งห้องหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่ใช่นี่ก็ห้องหนึ่งครับ
พี่เจนั่งไหนถนัดครับ
อ๋อนั่งไหนก็ได้กล้องเดี๋ยวพี่นั่งนอกไม่เป็นไร
ได้ครับ
ส่วนใหญ่พี่จะนั่งข้างนอกนะครับไม่ได้ถนัดนะฮะมาสาย คนนอกนี่พี่หลังผู้มีพระคุณกับวงการ นักพากย์ นี่ธรรมดานะ ตอนนี้เรามาถึงห้องพากย์แล้วครับก็จะเตรียมตัวในช่วงโค้งสุดท้าย เอาจริงๆควรจะมีเวลานะอย่างน้อยเนี่ยผมว่าสักชั่วโมงหนึ่งก็ยังดีถ้าใหม่ๆเนี่ยผมว่าสองชั่วโมง มาถึงก่อนเพราะมันปลอดภัยเอออ่าเดี๋ยวดูการทำงานพวกเรานะครับ สวัสดีครับนำคุณผู้ชมมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีนะครับดูเกมฟุตบอลรีโวไทยลีก นัดที่สิบหกของฤดูกาลนะครับเป็นโปรแกรมในวันอาทิตย์นะครับอีกหนึ่งคู่ อุทัยธานี เอฟ ซี ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในส่วนของการบรรยายวันนี้มีผมวรปัฐ อรุณภักดีและก็คุณกีรติจงสถิตเสถียรครับ อืม ไม่น่าเสียใบเหลืองตรงนี้ครับของมิเกลเวโลโซครับ
ไปเจตนากีดขวางจังหวะนี่ครับเล่นเร็วครับวัฒนาก็จะเล่นบอลครับแล้วไปขวางอย่างนี้ครับยกขาอย่างนี้ผู้ตัดสินก็ต้องแจกใบเหลืองครับ
พาวันจี้เข้ามาเลยครับณรงค์ณรงค์รอจังหวะจะให้ซิโกซี่เอาตัดเข้ามาลองใส่เลยครับตรงนี้สุดท้ายให้มันเข้าซ้ายพอดีครับแล้วก็ไปตรงตัว
จังหวะทักทายครั้งแรกครับของทางเจ้าถิ่นอุทัยธานีครับเป็นรงค์จันทร์เสวกครับลากจี้เข้ามาจากกลางสนามครับมีตัวเลือกคือชิโกซี่ครับแต่ว่าเลือกตัดเข้าในแล้วลองยิงด้วยซ้ายเลยครับแต่ว่าลูกนี้บอลยังตรงตัวครับ
ชิโกซี่ตัดเข้าในครับมีสันติภาพตามอยู่ชิโกซี่สับซ้ายไหลเลือกมาแต่งแล้วยิงตรงนี้โอ้โห ยิงข้ามคานไปเองนะครับอิรฟานดอเลาะ
ได้โอกาสวางซ้ายเนียนๆแล้วครับที่บริเวณเส้นเขตโทษครับของอิรฟานดอลลอครับ เต้นมาก
จบไปแล้วนะครับนี่แหละงานพากย์บอล ก็คู่นี้เราพากย์ จบไปก็มีประเด็นที่แฟนๆก็ทักมาแหละว่ามองยังไงเรื่องของจุดโทษเราก็มองว่ามันเบาไปนะ
ครับใช่
แต่ว่า กล้องนี่ก็เป็นนักฟุตซอลด้วยนะครับจังหวะแบบนี้เนี่ยคือผู้เล่นเขาก็เขาก็ทิ้งตรงทิ้งตัวอะไรก็ว่ากันไปถูกไหม
ใช่ครับ
ถ้าเราเล่นเราก็ทำแต่ว่าถ้าเรามองถึงในมุมมองว่าลูกนี้มันเบาไปจริงๆ
ใช่เบามากครับ
น่าจะเป็น soft penalty ได้แต่ว่าตอนบรรยายอยู่เนี่ยก็ก็ทำยังไงได้ก็ต้องรอ วี เอ อาร์ confirm ซึ่งปรากฏว่าพอเราดูภาพแล้วมันไม่มีภาพช้าอะไรมามันก็ชัดอยู่แล้วว่าเขาน่าจะ
ใช่
confirm เห็นตรงกับผู้ตัดสินในสนามนะครับ
ครับ
จริงลูกนี้น่าจะได้เช็คกันหน่อยนะ
ใช่พี่น่าจะได้ได้ได้ลองเช็คดู
แต่ถ้าได้เช็คนี่เผลอๆคุณนิวัฒน์น่าน่าจะเปลี่ยนใจ
ครับ
เป็นไงบ้างครับโดยรวมการพากย์บอลครั้งแรกในชีวิตกล้องแชร์ให้พวกเราฟังหน่อยมีอะไรบ้างนอกจากเรื่องของตื่นเต้นที่ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าครั้งแรกมันก็ก็เป็นอย่างนี้ทุกคนกัน
ก็เจอกับอะไรที่แบบว่าเราไม่คิดว่าเออในห้องพากย์มันจะเป็นอย่างนี้
อืม
หลายๆอย่างเลยแล้วก็แบบสถานการณ์เฉพาะหน้าเรื่องของความตื่นเต้นมันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าเรื่องการเตรียมข้อมูลหรือว่าแบบการเก่งอะไรหลายๆอย่างมันก็มันก็เป็นประสบการณ์
อืม
ที่แบบเราต้องพัฒนาตัวเองต่อไปครับ
อ่าบางทีเราเตรียมมาปุ๊บเราคิดว่าน่าจะได้ใช้แต่ว่าบางทีพอตื่นเต้นปุ๊บเราก็หยิบจับมาใช้ไม่ทันเรียนรู้กันไปนะครับก็ลุยกันต่อนี่ก็คือกีรตินะครับนักฟุตซอลก็เดี๋ยวคงได้เห็นบรรยงบรรยายเรื่อยๆนะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ได้มาจับคู่กับผมบ่อยหรือเปล่าหรือว่าจะสลับสับเปลี่ยนไปกับพี่ๆน้องๆคนอื่นๆนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะที่ตามมาดูจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรที่ที่อาจจะต้องบอกกันมากนะครับเพราะว่าเราเราแชร์กันมากกว่ามันไม่มีอะไรที่ถูกแล้วก็ผิดมันอยู่ที่ว่าถ้าเขาทำได้แล้วก็เขาก็ลดข้อบกพร่องของตัวเองที่ที่เราได้คุยกันไว้เนี่ยอีกหน่อยก็พัฒนาขึ้นมานะครับเหมือนวันหนึ่งที่ผมเป็นเด็กๆผมก็ค่อยๆทำขึ้นมานะครับส่วนโซเชียลก็เป็นเรื่องปกตินะ
ใช่ครับ ไม่ได้ใช้ ครับผม
เราก็ต้องรับมือให้ได้อยู่แล้วเพราะว่ามีทั้งคนชอบคนไม่ชอบก็เป็นเป็นเรื่องที่เราก็ต้องผ่านมันไป
ครับผม
อ่าแล้วก็พยายามไปดูคอมเมนต์ดีๆกลับไปบ้านก็ต้องเจอใช่ไหมเจอภรรยาเจอลูก
ก็เชย
เออเจอคนที่เขาให้กำลังใจเราดีกว่านะครับเอาวันนี้ขอบคุณทุกคนมากติดตามนะครับลาไปแล้วสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ